เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนะ ที่เขาเอาเรื่องต่างๆมาเล่านะครับ เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องเก่าๆนะครับ นะ เมื่อก่อนเขาบวชนะครับเขาบวชอยู่นะครับ
พอแล้วอะไรไม่เป็นแล้ว
นะ อันนี้เขาบวชแล้ว เขาเพิ่งสึกออกมานะครับเขาเพิ่งสึกออกมานะครับ พอสึกออกมาปุ๊บนะครับเขาก็มาเลี้ยงหนูนะครับ
ก็ก็จะแถวนั้นแหละ
สึกออกมาก็มาเลี้ยงหนูครับที่เขารู้เขารู้เรื่องหนูนะครับ เรื่องนู้นหนูเนี่ยเขารู้นะครับแต่เรื่องที่ เก่าๆเมื่อก่อนเขาไม่รู้ครับ อืม ไม่รู้ใครไปเล่าให้เขาฟังนะครับไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่เขาก็เอามาพูดนะครับเพื่อเรียกยอดวิวนะครับ นะ เพื่อเรียกยอดวิวยอดคนเข้าไปดูนะครับ
ลุงอย่าพูดเพื่อไปให้เขายอดวิวเขา
อืม อืมเขาอันนี้ครับ
ไม่รู้เรื่องเลยเขาไปพูดเป็นนี้ก็มีวิว
เขาอยากได้อ่าอะไรนะ
โอ้โหไม่รู้เรื่อง
เขาอยากได้โรงสีใหม่บ่เมื่อกี้มีคนบอกว่าเขาได้ลงสีใหม่นะเพราะ
นาน
เพราะเขาพูดเรื่องแบบนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเข้าไปดูเพราะอะไรนะครับ
ลุงยังเข้าไปดูเลยพูดเพราะอะไร
นะ อ๋อ ไม่ได้ดูครับไม่ได้ดูพอดี
ไม่รู้ได้ไง
มี เอฟ ซี ส่งมาให้ครับ
โอ้โห
อืม
พูดให้เขามีประเด็นพูด
มี เอฟ ซี ส่งมาให้ครับส่งมาทางไลน์นะ ก็คือ นะเมื่อก่อนเนี่ยเครื่องนี้นะครับ ป้าแตนไอ้เนี่ย กดเป็นเพื่อนในไลน์ไปเยอะนะครับทุกคนก็ส่งมาให้นะครับก็เปิดดูแต่ไม่ได้ก็ไป ดูในช่องเขานะครับ ก็เลยอ๋ออ๋ออ๋อตามนะครับ อืม เรื่องมันก็มีเรื่องเล่าสนุกเยอะแยะนะครับเกี่ยวกับตัวเขานะครับ
ใช่ลุงเหมือนพูดเล่นแต่คนเป็นประเด็นน่ะมันไม่เล่น
เพราะว่าลุง เพราะว่าลุงอะอยู่ในที่แจ้งนะครับเพราะลุงน่ะรู้จักเขามาตั้งแต่
มันไม่รู้เรื่อง เรื่องเดียว
อ่าลุงมาเป็นเขยนะปีห้า สองห้าสี่เจ็ดเนี่ยลุงมาเป็นเขยลุงรู้หมดเลยครับคนบ้านเนี้ย นะมีอะไรบ้างอะลุงรู้หมดนะครับ แต่ลุงไม่อยากเอามาเล่านะครับมันไม่เกี่ยวกับ เรื่องราวต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับ คำสาบานกำลังเป็นจริงนะครับ
ห้ามบอกไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดยังไม่ได้ฟัง
คำสาบานกำลังทำงานนะครับ
พระพลบอกว่าฝันเห็นลุงพลป้าแตนพี่นาที
นะ อ่า มันมันกำลังทำงานนะครับจงดูดีๆนะครับทุกท่าน ดูดีๆนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับนะ ผมอยากจะบอกว่านะครับ
ลุงก็เริ่มเป็นโรคจิตเหมือนเขานั่นแหละค่ะเพราะว่าเสียงไม่ค่อยปกติ
นะครับ เวรกรรมมีจริงนะครับ
ต้องเอาไปอยู่หลังคาแดงด้วยกันทั้งสองคนนั่นแหละค่ะ
ครับเวรกรรมมีจริงนะครับ อย่านะครับ ลองดูไปเรื่อยๆดูไปยาวๆนะครับ
ลุงจะพูดถึงเขาทำไมคะคิดถึงลูกเมียบ้างสิเวลาพูดอะไรคิดบ้าง
นะ ใครใครออกอาการนะครับ
ต้องค่ะทุกคน
ใครออกอาการมากๆนะครับ มันจะยิ่งทำให้เห็นอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับ
ยิ่งไปหาคอนเทนต์ให้เขาไม่รู้เรื่อง
อย่านะครับมีจ้องผมอีกแล้วครับ ผมปิดไปแล้วครับไม่เห็นนะครับ